ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Gaysorn Village เราจะพามาเช็คมาตรการป้องกันโควิดนะคะของ ห้า ร้านโปรดของจีจี้ที่ Gaysorn Village แต่ละร้านนะคะจะมีมาตรการป้องกันโควิดที่ทำให้เรามั่นใจได้แค่ไหนนะคะ และมีอะไรแซ่บๆซ่อนอยู่ไปชมกันเลย และร้านแรกที่เราอยู่กันนะคะ ก็คือร้านนี้เลยค่ะ TINGLE นะคะ ร้านนี้เนี่ยอยู่ที่ชั้น L ที่ Gaysorn Village เป็นหนึ่งในร้านประจำและเป็นร้านที่ชอบมาก ๆ นางยืนหนึ่งเรื่องงานตางานคิ้วแบบโดยเฉพาะเซเลบบล็อกเกอร์ดารงดารามาใช้บริการเขาเยอะมาก มีให้บริการมาทั้งหมดเนี่ยเกือบ สิบ ปีแล้วนะคะ ร้านนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในร้านนวัตกรรมความงามที่ Gaysorn Village เนี่ยเขารวบรวมเอาไว้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ร้าน ตั้งชื่อเป็นอาณาจักรว่าเกษร Urban Retreat พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ
อุ้ยได้เลย ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตวัดไข้ด้วยนะคะ สามสิบหกจุดสอง นะคะไม่มีไข้ค่ะ
โอ้ ย ขอบคุณค่ะ เหมือนคุณหมอเลยเหมือนมาก
ค่ะ
อันนี้คือวัดไข้เนี่ยก็คือหมายถึงว่ากำหนดไว้ว่าห้ามเกินเท่าไหร่ยังไง
ค่ะ ห้ามเกินสามสิบเจ็ดจุดห้า ค่ะ
ก็ห้ามเข้าเลย
ห้ามเข้าแล้วค่ะ ปกติอะค่ะ TINGLE เนี่ย พนักงานทุกท่านน่ะจะสวมแมสอยู่แล้ว ตั้งแต่ก่อนมีโควิด
อืม
แล้วก็ก่อนให้บริการเนี่ยจะมีการทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์ เราจะมีแอลกอฮอล์ประจำทุกห้องบริการ
อืม
ตอนนี้สิ่งที่เราเพิ่มมาคือจะมีจุดที่ขอให้ทุกท่านล้างแอลกอฮอล์เจลก่อนเข้ามาในร้านนะคะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้จีจี้แบบมารับบริการก็เป็นคุณแอมเนี่ยแหละ ถือแอลกอฮอล์แบบวิ่งบีบให้กับทุกคนที่เดินเข้าร้านเลย
ใช่ คือห้ามหลุดไปเลยแม้แต่คนเดียว
มันต้องเลเวลนี้ มันต้องเลเวลนี้เราถึงจะคุยกันได้
ใช่ เพราะว่ามันเป็นการที่เราแบบเหมือนบริการแบบ close contact อะค่ะ เราก็ต่อขนตาอยู่ค่อนข้างใกล้ เพราะฉะนั้นเราต้อง
อืม
ป้องกันให้ดีที่สุดอะค่ะ นอกจากจะวัดไข้พนักงานทุกเช้าและบอกงี้แล้วกันทุกชั่วโมงค่ะ เพราะว่าถ้าพนักงานเราเป็นไข้เนี่ยแอบกินพาราเนี่ยยังไงมันต้องขึ้นมาสักชั่วโมงอะค่ะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เราก็วัดมันทุกชั่วโมงเลยค่ะ ตัวบริเวณร้านเองอะค่ะ เราก็จะมีการทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกๆครึ่งชั่วโมง ได้กลิ่นเหมือนเดตตอลไหมคะ เหมือนเหมือนเข้าโรงพยาบาลมากกว่าเข้าร้านเสริมความงาม
ใช่ได้กลิ่นเออใช่ใช่
แล้วก็ส่วนตัวในห้องบริการเองอะค่ะ
ค่ะ
ทุกครั้งที่ลูกค้าใช้บริการเสร็จอะค่ะ เราก็จะทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกครั้ง พอช่วงที่ปิดร้านนะคะ ก็จะมีการใช้โคมไฟที่เป็นโคม ยู วี อะค่ะ อบฆ่าเชื้อทุกคืนค่ะ แล้วก็จะมีตัวเครื่องฟอกอากาศประจำอยู่ด้วย
ตายแล้ววันนี้กลายเป็นพามาแบบรีวิวอุปกรณ์ ไอ เอส โอต่างๆใช่อะแบบสุดๆแล้วว่าคือแบบว่าย้ายบ้านมาอยู่นี้เลยได้ไหมคะดูสะอาดกว่าบ้านเราแบบหลายขุมมากดังนั้นเราก็มั่นใจได้เนาะโดยเฉพาะช่วงนี้เนาะมันสวยได้แค่ช่วงนี้จริงๆอะ
นี่รู้สึกเหมือนไม่ใช่ร้านความงามแล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ
คิ้วปังตาเปะก็คือจบแล้วคือทำมาหากินไปวัดไปวาไปได้ทั่วโลกแล้วแต่ช่วงนี้อยู่ในไทยก่อนพูดเลยว่าแบบที่นี่อ่ะพนักงานหรือว่าคนที่ให้บริการเรานะคะ
ใช่
คือมีความเชี่ยวชาญจริงๆ ตั้งแต่ตอนเริ่มทำความสะอาดผิว ตอนที่เขากะตอนที่เขาวัดต่างๆ จนกระทั่งถึงตอนที่แว็กเสร็จเนี่ยของจี้มันจะมีรอยแดง คือตรงนั้นนะคะเขาก็ไม่ปล่อยนะที่นี่นางมีมาร์คให้เป็นมาร์คทองคำกับตัวแบบ เอ เอช เอ อะไรอย่างงี้คือทำให้ผิวเรานะคะ จากที่มันแดงๆร้อนๆสบายขึ้นเยอะมาก นางไปเอาเครื่องแบบ Terminator อะไรไม่รู้ เครื่อง cooling shot อะไรสักอย่าง ประคบประคบประคบนะคะ จนแบบรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาตอนนั้นเลยลดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เล่าขึ้นมารู้ป่ะราคาเท่าไหร่ เก้าร้อย บาท ราคาดีมาก มีอีกหนึ่ง signature คือการต่อขนตาตัว Dream Lash ไอตัวขนตาที่เขาต่ออะค่ะ เขาบอกว่าเป็นฐานขนตาแบบ Infinity ดังนั้นเนี่ยมันจะยึดติดกับตัวขนตาจริงของเราเนี่ยได้นานขึ้น และตัวขนตาตรงปลายปลายของเขาอะจะมีความเบา ความสบายดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดไอตัวขนตาเขาว่ามันมี anti bacteria อยู่ตรงนั้นด้วยคือเดี๋ยวนี้คือรู้สึกแบบ concern เรื่องแบบว่าอีความสะอาดทั้งหลายทั้งปวง ใครก็ตามที่คิดอยากจะต่อขนตานะคะถ้าเราพูดเลยว่าคุณสมบัติแบบนี้เพียงพอมากให้คุณเปิดประสบการณ์ใหม่ที่นี่ ว่าแล้วนะคะเราก็มาดูที่ร้านที่ สอง กันเลยนะคะ ได้แก่ร้าน Chaba Nails ค่ะ เป็นร้านทำเล็บที่เลิศที่สุดจีจี้มาทำเองบ่อยมาก บริการสุดแซ่บของเขาที่จี้ทำเป็นประจำเลย มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้ำใช่ไหม ใช่ นางเป็นน้ำสมชื่อมาก คือแบบบางทีเราก็เป็นลูกค้าที่น่ารัก บางทีเราก็เป็นลูกค้าที่ไม่น่ารักเวลารีบๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะรู้ว่าตอนนี้ค่ะที่ Chaba Nails มีมาตรการป้องกันโควิดให้กับลูกค้ายังไงบ้างคะ
เราจะมีจุดบริการเจลล้างมืออยู่ แล้วก็เครื่องมือจะทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์เข้าตู้อบ sterilize เก้าอี้ทุกตัวของในร้านเช็ดทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้บริการอยู่แล้ว
ช่างคนทำล่ะ
คือทางร้านเราใส่หน้ากากเป็นปกติ
แล้วการวัดไข้อะไรอย่างเงี้ย
วัดไข้ทุกวันอยู่แล้วค่ะ พนักงานที่มีไข้ก็คือเรางดให้บริการอยู่แล้วใช่ค่ะ
คือไม่ให้มาเลยโอเคค่ะ สบายใจเรื่องนี้ไปหนึ่งเรื่องละร้านนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบทำเล็บต้องฟิน เพราะนางมีแบบให้เลือกเยอะมากแล้ว โดยเฉพาะแบบเล็บแบบนึงที่จี้ชอบมากมาทุกครั้งทำตลอดตลอดไม่เคยขาดสิ่งนี้เลยคืออะไรรู้ปะ
เป็น glitter ค่ะ
นี่นางรู้จริง <laughs> แต่อีกหนึ่งสิ่งที่จีจี้อยากจะนำเสนอเพราะจีจี้มาถึงจะไม่ได้ทำแต่เล็บอย่างเดียว คือจะทำสปามือเท้า เพราะว่าที่นี่นะคะ เป็นที่เดียวในไทยเลยนะคะ ที่ให้บริการทรีทเมนต์ของ โอ พี ไอ แบบ full line โดยไม่ต้องลองของนางจัดยืนพื้นให้อยู่แล้ว อันนี้เลยนี่เก้าอี้ตัวโปรดของดิฉันนะคะ ซึ่งร่างตรงนี้เก้าอี้นางก็นวดได้อะไรได้ มีความเป็นส่วนตัวแบบถึงขีดสุดมาก โอ พี ไอ Signature Hand and Feet Spa ของเขาเนี่ยเน้นเรื่องรักษาความชุ่มชื้น และคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวมือและผิวเท้าเรา นี่งาน glitter ของนาง มาทาเล็บปุ๊บแล้วนะคะ สีเจลติดนานมาก ของจีจี้อะ average ประมาณเดือนหนึ่ง แล้วเขาก็จะมีรับประกันสีเล็บ เจ็ด วันนะผุพังภายใน เจ็ด วันมาซ่อมฟรีจ้า และร้านที่ สาม ของเรานะคะ ในวันนี้ที่เราจะพามาดูนะคะ ก็คือร้าน Furla นั่นเองค่ะ Furla นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่จี้ชอบจริงและใช้จริงนี่เลย อันนี้เอามาเองนะคะ ไม่ได้เพิ่งมาหยิบแถวนี้มาถืออะไรอย่างงี้ นี่คือรุ่น หนึ่งเก้าสองเจ็ด ด้วยดีไซน์ของฟังก์ชันของเขานะคะ คือมันแซบและมันเข้าได้กับทุกเพศทุกวัย คือจริงๆแล้วมันโดนใจสายแฟร์มาก ไม่ว่าออกรุ่นใหม่รุ่นไหนออกมานะคะ คือนางสามารถเป็น it bag ได้หมดเลยอ่ะ คือแซบตรงนี้แหละแม่จ๋า เพราะฉะนั้นไม่รอช้านะคะ เข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่า อู้
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะเจลล้างมือ รู้เลยค่ะว่าป้องกันให้แล้วจริง ๆ จังๆ เดี๋ยวเรามาดูว่าครั้งนี้ หนึ่งเก้าสองเจ็ด ออกอะไรใหม่ ๆ มาให้เราอัปเดตกัน อุ้ยอันนี้อันนี้เลยได้ไหม อันนี้น้องน่ารักมาก อันนี้เป็น หนึ่งเก้าสองเจ็ด ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เป็น cross body นะคะ มีความเหมือนเป็นแบบเป็น
ใช่
pouch มีพู่ตรงนี้น่ารักมากเลย ตัวนี้แบบควรเอาอ่ะ อันนี้มี สาม สีแล้วคะ
ใช่ค่ะมีสามสีค่ะ
จริงๆ เอาไว้ใส่กับเดรสกับอะไรคือจะแบบแซ่บมากนะ เอาไว้แบบสะพายแบบเป็น cross body สะพายเป็น everyday bag มันก็น่าจะใส่ของได้ประมาณนึงกำลังดี นี่แล้วสิ่งหนึ่งที่เราชอบมากค่ะ ตรงนี้นางมีความมีกิมมิคเป็น summer ตรงที่ว่า ไอตัวโค้งประตูที่เป็น signature ใหม่ของตัว หนึ่งเก้าสองเจ็ด ตัวนี้นะคะ มีความแบบ young and fun มากขึ้น เห็นข้างหน้าเนี่ยคือดูมีความเป็นแบบ color block แบบสีแซ่บมากนะคะ เปิดมาข้างในค่ะ ข้างในคือเป็นหนัง suede นะคะ ก็คือเป็นหนังแผ่นชิ้นเดียวกันกับตัวกระเป๋าเลย และก็ฮาร์ดแวร์เป็นทองนะคะ ดูข้างใน ใส่ได้โอเคอยู่ จริง ๆ แล้วว่าเราเอาสายมาพันๆ แล้วเอาไปถือแบบเหมือนเป็นกระเป๋าถือเป็นคลัชเล็ก ๆ ก็ยังได้นะ น่ารักมากใบนี้เท่าไหร่คะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะ
ราคากำลังน่ารักแล้วได้ข่าวมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ พิเศษสำหรับคนที่กำลังดูคลิปนี้ โปรโมชั่นจะเป็นอะไรโปรดติดตามได้ใน description นะคะ แต่ได้ข่าวว่าพิเศษมากนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน Coccinelle นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่าวันนี้ Coccinelle เขามีอะไรแซ่บๆ อัปเดตเป็นคอลเลกชันใหม่ให้ทุกคนได้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ เจลล้างมืออุ๊ยอันไม่ต้องบีบแล้ววันนี้บีบมา <laughs> บีบมาเยอะมากแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตมาอัปเดต item ใหม่อยู่หน้าร้านเนอะคืออันนี้นะคะรุ่น Beat อุ้ยตายแล้วสวยจังเลย อันนี้คือตัวใหม่เลยใช่ไหมคะ อันนี้สีอะไรสีแทนใช่ไหมอันนี้มันมาเป็นสไตล์เหมือนแบบเป็น cross body นะคะ แล้วก็เป็นทรงเหมือน camera bag มันจะเป็น camera ที่แบบว่ามี flap ข้างหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยตรง buckle ตรงเนี้ยได้ข่าวว่า inspire มาจาก pick กีตาร์แล้วส่วนอันนี้คืออะไรคะ ตัวจูนสายกีตาร์ <laughs> อะไรแบบนี้ใช่ไหมอ๋อเข้าใจแล้วเขาก็จะมีความลุยๆนิดนึงทะมัดทะแมงเห็นอย่างนี้นึกถึงอะไรนึกถึงพวก music fest เนาะเหมือนอารมณ์แบบงาน Coachella พวกแบบพร้อมเต้นพร้อมลุยไปได้ทุกที่แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความพรีเมียมนะคะ งานฮาร์ดแวร์ texture ของเขานะคะ จะมีความแบบรมด้านนิดๆอะไรอย่างนี้นะ สายปรับได้นะรูให้เยอะมากแม่ ไม่ต้องไปเจาะเองนะคะ นี่นะคะ ดิฉันขอยาวนิดนึงเป็น cross body กรุบๆอันนี้ใส่ของได้เยอะเลยแหละ ใส่หน้ากงหน้ากากกระเป๋าตังใบยาวนี่ใส่ได้ มันก็จะมีความแบบหรูแหละ แต่มันก็จะมีความเท่ของเขาอยู่ประมาณนึงนะคะ ตัวนี้เราอยากทราบราคา หมื่นสามพันห้าร้อย อันนี้เป็นหนังอะไรคะ หนังวัว เป็นหนังวัวแต่เป็น full grain แบบนี้นะคะ หมื่นสามพันห้าร้อย คุณน่ารักนะคะ ที่เมืองนอก Coccinelle เนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ยืนหนึ่งที่สาวๆ working woman ฮิตมากเลยนะคะ โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรุ่นใหม่ และที่สำคัญที่สุดมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาอยู่กันที่ชั้น สอง อยู่หน้าร้าน Geox นั่นเองค่ะ เห็นหน้าร้านแมนๆแบบนี้ของผู้หญิงแน่นมาก ดิฉันก็ใส่ Geox นะคะ ไม่รอช้าเข้าไปอัปเดต item แซ่บพร้อมแล้วมาเข้าไปดูกันเลย สวสวัสดีค่ะ อุ้ยเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งใช้มาขอบคุณมากเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูรองเท้า Geox นะคะ รุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่อยากจะนำเสนอรองเท้า Geox เป็นรองเท้าจากอิตาลี มี signature เรื่องของความสวมใส่สบาย เป็นรองเท้าหายใจได้ เบาสบายเท้า ลมก็ flow น้ำก็ไม่เข้า แบบของเขามีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น sneaker sandal รัดส้นบูทเอาเป็นว่าใครที่ตามหาบูทหรืออะไรแบบนี้นะ มาที่นี่ได้ของแน่นอนแล้วได้ใช้จริงแน่นอน และวันนี้นะคะรุ่นใหม่ที่เราจะพามาชมก็คือรุ่นนี้เลยนะคะ ชื่อ Ortensia รุ่นนี้นะคะมี สอง โมเดล มีทั้งเป็นแบบว่าหุ้มส้นนะคะ แล้วก็แบบคาดส้นหรือ sling back ตรงเนี้ยเนี่ยคือเขาเป็น block heel นะคะ แต่ความสูงเนี่ยจะอยู่ในระยะของประมาณ mid heel จะประมาณ สอง นิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เห็นเป็นรองเท้าคัชชูแบบนี้แต่จริง ๆ แล้วอะนางมีความใส่สบายมาก พื้นของเขาเป็น cushion แบบ shape memory foam ตรงตัวหนังเนี่ยเป็นหนัง nappa หนัง nappa ก็คือจะเป็นหนังแกะเวอร์ชั่นที่นุ่ม จริงๆอะน่ารักทั้งสองสีนะคะ ตรงนี้เขาเป็นลายสานมีความเก๋ๆเหมือนจะเป็น handmade อันนี้คือรูหายใจของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเราลองใส่ให้ดู เขาเป็นทรงแบบหน้ากว้างเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่บีบเท้า เวลาที่เรายืนหรือกดทับนานๆอะไรเงี้ย มันก็คือจะไม่ทำให้แบบว่าเรารู้สึกบาดเจ็บอะไรขนาดนั้น นุ่มมากค่ะ พูดเลยแล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่ากำลังใส่ส้นอยู่เลยจริงๆแบบห้าร้านที่พาไปเนี่ยก็คือเป็น ห้า ร้านโปรดของจีแต่ละร้านเนี่ยมีมาตรการป้องกันโควิด อยู่ในระดับที่แบบว่าทำให้เราค่อนข้างมั่นใจในการว่าเฮ้ยออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านได้บ้าง ก็บอกเลยนะคะว่าที่ Gaysorn Village แห่งนี้มีความสวยครบจบในที่เดียวแบบหัวจดเท้าเลยจริง ๆ ไม่ว่าคุณชอบร้านไหนติดใจร้านไหนนะคะ อย่าลืมเข้าไปเช็คโปรโมชั่นในแคปชั่นหรือใน description นะคะ พูดเลยว่าโปรจุกมากและที่สำคัญมีให้ทุกร้านเลย คือแบบแซ่บมาก เร็วๆนี้นะคะ เราจะพาไปดูที่ไหนถ้าไปได้ <laughs> ดิฉันจะไปให้นะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพทุกท่านด้วยนะคะ บ๊ายบาย